ตอนนี้เราก็ถึงจุดโค้งแล้วครับ มีเจ็ตสกี
อันนี้เป็นศาลเจ้าเกือกม้าครับ
ครับ
ศาลเจ้าเกือกม้าอยู่ริมแม่น้ำอาจารย์เราไหว้เจ้าแม่หน่อย
เยี่ยมเลยครับ ไปด้วยกันครับ ตอนนี้เรากำลังแวะที่ศาลเจ้าเกือกม้านะครับผม เป็นศาลเจ้าสถาปัตยกรรมแบบจีนๆนะครับ อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาครับผม
ระวังรถนะครับระวังรถด้วยนะครับผม
เราเข้าไปเยี่ยมชมไปพร้อมๆกันนะครับ นั่นครับแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ใช่ศาลเจ้าแม่ศาลเจ้าพ่อเนี่ย
ศาลเจ้าพ่อครับเจ้าแม่อยู่บน
ไอ้วันไอ้ช่วงที่ผ่านมาก็มี
บริเวณนี้คือศาลเจ้าพ่อนะครับ ส่วนด้านนี้คือศาลเจ้าแม่นะครับ คุณผู้ชม
สวัสดีเนี่ย สบายดีนะ ไลฟ์สดอยู่อธิบายหน่อยนะ ฟังอธิบายประวัติของศาลเจ้าหน่อย
อันนี้คือศาลเจ้าฮ้อนว่องกุงฮ้อนนี่คือฮั่นว่องคือว่องตีฮ่องเต้อันนี้เป็นแบบท้องพระโรงเป็นวังฮะ
อ๋อ
ต้นราชวงศ์ฮั่นฮั่นเกาจงฮ่องเต้องค์นี้ครับผม
มากี่ปีแล้วฮะอันเนี้ย
อันนี้อาคารที่เราเห็นนี่100 กว่าปีนะแต่ท่านอยู่มาก่อนที่จะมีอาคารท่านก็อยู่มาแล้ว100 กว่าปีนี่ก็คือ200 กว่าปี แถวๆนี้ก็จงซื่อกงก็200 กว่าปี
อ๋อคือศาลเจ้าที่คนแถวนี้สร้างไว้
พ่อค้าชาวแคะ เขาเขียนว่าพ่อค้าชาวแคะ
สร้างไว้
โอ้ยคิดถึงอาจารย์
คิดถึงเหมือนกันครับสวัสดีนะครับแข็งแรงครับสวัสดีครับแม่
ครับเราวิ่งออกครับออกซอย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับอาจารย์เคยมาบ่อย
เคยมาบ่อยใช่สวัสดีนะครับ แข็งแรงครับ